บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ทำไมต้องศอลาวาตให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในวันศุกร์ หมายถึงว่า ให้ศอลาวาต ในวันศุกร์อย่างมากมายจริงๆแล้วเนี่ยก็ส่งเสริมให้ศอลาวาตกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในวันปกติอยู่แล้ว แต่ในวันศุกร์เนี่ยเน้นให้เราศอลาวาตกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างมากมาย ประการแรกเลยนะครับเนื่องจากการศอลาวาตพอเราไปดูหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้ว เราเข้าใจความหมายเนี่ยว่าศอลาวาตคือการดูอาให้กับท่านนบีศอลาแปลว่าดูอา แล้วก็ศอลาวาตให้กับท่านนบีคือดูอาให้กับท่านนบีดูอาให้กับท่านนบีนั่นก็คือเป็นดูอาที่ถูกตอบรับอย่างแน่นอนเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ดูอาให้กับท่านนบีอยู่แล้วอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลิมา แท้จริงอัลลอฮ์และมาลาอิกะฮ์ของพระองค์เนี่ยศอลาวาตกับท่านนบีหมายถึงว่าอัลลอฮ์ศอลาวาตคือให้พรกับท่านนบีมาลาอิกะฮ์ศอลาวาตก็คือขอ ความดีงามพระพรจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากนั้นอัลลอฮ์จึงกำชับโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลิมาก็จงศอลาวาตและมอบสันติให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเถิดนั่นแสดงว่าที่เราศอลาวาตเนื่องจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้อัลลอฮ์ทำเป็นแบบอย่างให้กับพวกเราได้ปฏิบัติตามคือศอลาวาตกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอุลามะบอกว่า มันไม่ได้มี กิจกรรมคำสั่งใช้ที่อัลลอฮ์ให้เราปฏิบัติเนี่ยมีหลายอย่างแต่มีการศอลาวาตเนี่ยแหละที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเริ่มด้วยกับพระองค์ก่อนมาลาอิกะฮ์ของพระองค์แล้วจึงกำชับให้บรรดาผู้ศรัทธาพี่น้องลองคิดดูว่าการกระทำนี้มันจะมีความจำเริญขนาดไหนอันนี้ประการแรกประการที่สองก็คือการศอลาวาตให้กับท่านนบีเมื่อเป็นหมายถึงการดูอาให้กับท่านนบีแล้ว นะและวันศุกร์เนี่ยส่งเสริมที่จะให้ดูอาอย่างมากเพราะเป็นดูอาจะมีช่วงเวลาที่มุสตะญาบหมายถึงว่าเราหวังมากที่สุดว่าดูอาของเราจะมุสตะญาบในวันศุกร์ และการศอลาวาตเป็นดูอามุสตะญาบอยู่แล้วเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาศอลาวาตให้กับท่านนบีมาลาอิกะฮ์ก็ศอลาวาตดูอาให้กับท่านนบีนั่นแสดงว่าเมื่อเรากล่าวศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีม อินนะกะฮะมีดุมะญีดหรือจะศอลาวาตด้วยกับสำนวนใดก็ตามเท่ากับนั่นเรากำลังดูอามุสตะญาบแล้วแล้วเมื่อเรากล่าวดูอามุสตะญาบมากเข้ามากเข้าเนี่ยความหมายก็คือ ความหมายก็คือเมื่อเราดูอาให้กับตัวเราเองดูอาให้กับสิ่งในสิ่งที่เราต้องการเนี่ยแน่นอนว่าโอกาสที่มันจะถูกตอบรับมันก็สืบเนื่องมาจากที่เราศอลาวาตให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนี่ก็คือเหตุผลที่สองและอันที่สามในหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกนะครับว่ามันศ็อลลาอะลัยฮิศอลาตันศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิบิฮาอัชรันเอากะมากอลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใครก็ตามศอลาวาตให้กับฉันหนึ่งครั้ง อัลลอฮ์ก็จะศอลาวาตให้กับเขาสิบครั้งดูนะฮะ ดูผลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนหนึ่งเท่ากับสิบความดีแล้วนี่ก็คือสิ่งที่ทุกคนสามารถที่จะ ทำได้ในวันศุกร์ทำความดีเพียงเล็กน้อยแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนให้กับแบบให้กับเราแบบมหาศาล คือสิบเท่าเป็นอย่างน้อยและประการที่สี่สุดท้ายที่อยากจะฝากเอาไว้ในวันนี้เนื่องจากอะไรทำไมเราต้องศอลาวาตให้กับท่านนบีเพราะพี่น้องลองดูนะ ความจริงแล้วในชีวิตของเราถ้าปราศจากแนวทางจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราจะอยู่กันต่อไปอย่างไรปราศจากซุนนะห์ อัลลอฮ์ไม่ได้ประทานท่านนบีไม่ได้ประทานอัลกุรอานลงมาอัลลอฮ์ประทานอัลกุรอานลงมาให้กับใครผ่านท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแสดงว่าชีวิตของเราที่ รอดมาได้ไม่ใช่รอดจากภัยโควิดอย่างเดียวนะไม่ใช่รอดจากความชั่วร้ายในดุนยาเท่านั้นรอดจากความไม่ดีงามทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์อันเนื่องจากเรามีซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยเฉพาะตัวอย่างก็คืออย่างในวันศุกร์เรามีละหมาดวันศุกร์เรามีคำสอนต่างๆให้เราปฏิบัติความดีงามในวันศุกร์ในวิถีชีวิตของเราเนี่ยล้วนแล้วความดีใดก็ตามที่เราทำมันล้วนแล้วแต่ต้องอ้างอิงกลับไปหา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งสิ้นดังนั้นบุคคลที่มีบุญคุณกับเราแบบนี้และในเมื่อวันศุกร์เป็นวันที่ประเสริฐที่สุดศูนย์รวมแห่งความดีมาอยู่ในวันศุกร์ศูนย์รวมแห่งสุนนะของท่านนบีมาอยู่ในวันศุกร์แล้วเราจะไม่ศอลาวาตให้กับท่านนบีได้อย่างไรดังนั้นในวันศุกร์แบบนี้จึงขอเชิญชวนได้ศอลาวาตให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มากและความดีงามต่างๆเนี่ยมันก็จะกลับมาหาตัวเราเองในที่สุดครับฝากแชร์ต่อด้วยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์